ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการครับ พราวฟ้ากับสวยสง่านะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก104ต่อ106ปอนด์ครับ ส่วนสูง167ต่อ159นะครับอายุ19ต่ออายุ15ครับ45ไฟต์ครับชนะ32แพ้6เสมอ7โอ้โหเสมอเยอะนะครับพราวฟ้า ในขณะที่สวยสง่านั้น24ไฟต์นะครับชนะ16แพ้7เสมอ1ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นนักชก จากจังหวัดพังงาแล้วก็เป็น เจ้าถิ่นที่เป็นมวยสร้างนะครับ ที่ ต้องบอกว่าพัฒนา เร็วครับสวยสง่านักชกจากพังงานะครับมาจากค่ายกเจริญศักดิ์ครับ เป็นมวยที่จิตใจเกินร้อยแล้วครับ กระดูกประสบการณ์นั้นเป็นรองพราวฟ้าแต่ นักชกจากพังงานี่มีลุ้นเลยครับเพราะประเภทใจสู้ บู๊ นะครับ ในขณะที่พราวฟ้านี่ เป็นนักชกจากมหาสารคามครบเครื่องเก๋ากระดูกประสบการณ์ดี
อืม
แต่อยู่ที่การยืนระยะด้วยนะครับมวยไทยอย่างที่เอฟบอกนะครับองค์ประกอบนั้นหลายอย่าง
นี่นะครับ วันนี้มวยแก้มือพี่อ้นสองคู่
โอ้โหชนะทั้งสองคู่
ผ่านหมดเลยครับ
คู่นี้ก็น่าจับตาดูนะครับแล้วเร็วๆนี้นี่ทาง โปรเตอร์
หนุ่มน้อยเมืองใจ
หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสำนึกฟัดบุรีนั้นจะจัดมวยรอบ
ใช่ครับ อือหือมวยหญิงนะ
มวยรอบหญิงนะครับ
อ่า
โอ้ตอนนี้กำลังคัดตัวอยู่นะครับ
รู้สึกว่าในพิกัด
รู้สึกว่า 104พิกัดนี้แหละ
105 106ใช่
104 105 106นี่แหละ
ครับผม
นะครับอาจจะมีการต่อน้ำหนักกันบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อความเหมาะสม
อืม
แต่ตอนนี้กำลังคัดอยู่
อืม
ต้องบอกว่าตอนนี้มีอยู่ในมือนี่ประมาณ20กว่าคนแล้ว
อ่านะครับ
แต่ก็ต้องคัดเข้าด้วยคัดออกด้วยเพื่อความเหมาะสมนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดพราวฟ้าวันนี้ชนะล่ะ โอกาสที่จะเข้าไป
มวยรอบ
มวยรอบมีโอกาสสูงนะ
อืมใช่ใช่
ครับ ก็ต้องจับตาดูเลยครับ
น่า เนี่ยมวยหญิงก็ชกสนุกนะ
ชกสนุกครับคู่แรกก็สนุก
ครับ อ่า คู่หนึ่งคู่สองนี่มวยหญิงโอ้โหสุดมัน
คู่แรกนี่ก็พิกัดใกล้เคียงกันนะ
อืม
พิกัด104เหมือนกันคู่แรก
อืม อืม
โอ้ถ้ามีต่างชาติเข้าไปต่อยมวยรอบด้วยเป็นไง มารีลู
อืม
หา คู่ต่อกรยาก
แข็งแกร่งเหลือเกินครับ
แข็ งคือจัดมวยรอบนี่ต้องหามวยที่ฝีมือระดับใกล้เคียงกันเกรดมวยใกล้เคียงกัน
ใน เกรดอ่า ครับผม
ถ้าเหนือกว่าเขาเยอะอ่อนกว่าเขาเยอะก็ไม่ได้
อืม
นะครับคือทำมวยรอบนี่ไม่ใช่ง่ายนะเอฟ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ต้องดูต้องศึกษาต้องเห็นฟอร์มนะครับ นี่ครับคุณเล็กเมืองเพชรนะครับนี่พี่ปองครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้สวยสังหาร
สม
คือเด็กคนนี้นี่พิสูจน์มาหลายไฟแล้วว่าหัวใจนี่ ไม่ธรรมดา นะครับแพ้ชนะไม่รู้แต่สู้แน่นอน
อืม
และวันนี้ได้น้ำหนัก2 ปอนด์ด้วยอะไรจะเกิดขึ้น และเมื่อเช้านี่ ทางสวยสังหารมา108แล้วลด2 ปอนด์
อืม ก็ถือว่าได้เวทเลยวันนี้ใช่
ได้เวท ในขณะที่พราวฟ้านี่มา103กว่า ไม่ถึง104
อืม
ไม่ต้องลด แล้วต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ เนี่ยจุด
งานนี้
เปลี่ยนของเกมนี่จะเป็นอย่างไรเราเดี๋ยว ต้องบอกว่า มีปริศนาให้คิดแหละครับ
ต้องดูว่าความสดบทความเก๋าเอาอยู่หรือเปล่าเท่านั้นนะครับอืม
แล้วลูกหนักจะ
อ่า
เอาอยู่ไหม
มุมแดงนี่มาจากโน่นนะสารคาม
ใช่ครับ
บ้านเดียวกับโคตรมวยนะ แสนชัย
แสนชัย
<laughs>
เรา มาซ้อมอยู่ที่ ของคุณเล็ก ของเมืองเพชร
อืม
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อมวยหญิงแหละ
อ่า
โอ้โหจังหวะประสานแข้งแลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
อ่า
ไม่มีใครกลัวใครครับ นี่คู่สุดท้ายความมันไม่ได้ท้ายสุดนะเอฟ
โอ้โหแกดึงนิดเดียวครับอืม อ่า
โยกขยับแล้วครับ พยายามจะลงล่างครับพาวฟ้าแต่แข้งขวาของสวยสังหาร พาวฟ้าระบบดูระบบการป้องกันตัวนี้รู้เลยว่าเก่าไม่เก่าครับ
ใช่ใช่ใช่นะดูว่าแกเก๋า แต่ถ้าว่าแกชนะนี่ นะพูดถึงถ้าแกชนะ ไปเจอน้องแนนได้ไหม หุ่นอะไรเนี่ยคล้ายกันเลยนะ
โอ้โหคล้ายกันก็ต้องดูครับ
อืม
น้องแนนนี่หา คู่ชกยากอยู่แล้ว
อืมครับพอช่วงนี้ดาวลงมานิดนึง อ่า
ตอนแรกนี่ ทางฝั่งของพราวฟ้านี่จะต่อยกับมาริลู
อืม
แล้วก็เปลี่ยนสลับนะครับ พอทางฝั่งรู้สึกว่า ใครจะถอนไม่ทราบก็เลยสลับกันมาเพื่อความเหมาะสม
อืม
ก็ดูหุ่นดูรูปร่างแล้วพราวฟ้ากับสวยสังหารนี่ก็ใกล้เคียงกัน
โอ้โห
โอ้โหขวามาขวาคืนแล้ว
มา
มีหมัดเสริมครับอ้าวแล้วครับโอ้โห
อ๋อ
มาลูกนี้นี่ถ้าเกิด ชิงดำนี่เรียบร้อยเลยครับเอฟ
หมดยกพักก่อนครับ มาดูภาพช้าๆครับ จังหวะวางแข้งโอ้โหครับนี่แข้งมาเจ้าขืนด้วยแข้งครับเตะขวาต่อยขวา แล้วก็หักทุ่มครับ แม่กลายเป็นไม่หล่นลูกนี้แล้วก็กลับมาทำได้ดีครับ
นี่แหละครับ มวยไทยไม่ลูกแก้ลูกกันครับ
แล้วก็อย่าลืมครับสำหรับวันอาทิตย์ ที่จะถึงนี้ครับ ป่าตองคอมแบทลีกครับดูลายพยัคฆ์ป่าตองมวยไทย gym ครับซ้ายตกขอบครับเจอโรเบนลาบิรา จอมโหดจากอิตาลีครับ คาเมลซาอิดจากตุรกีครับเจอแม็กซิม กุเลบาเยฟหมีขาวพันดุจากรัสเซียและก็ kickboxing ครับกาเบียเพเรราจากเวเนซุเอลาครับเจอโรมันกุเลเยฟจากรัสเซียครับ
ยกที่ 2นะครับ
มาดูยกที่สอง มีหลอกล่อครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับ พราวฟ้าโยกขยับ พยายามจะถีบขวานักชกจากมหาสารคามครับ มาแล้วครับแข้งขวาของสวยสังหาร
แม่แกก็เก็บดีนะ
คือระบบการป้องกันตัวของแกโอ้ย้ก้าวก็มาฟันศอกขวาครับพราวฟ้า
โอ ย ถือว่าเป็นลูกสูตรนะคือตบหมัดลงก่อนโอ้น่ะโอ
ใช่โอ้โห้
แม่ กรรมการให้โอกาสครับถือว่า
ยังให้โอกาสครับ โอ้โหจังหวะต่อยครับ ก้าวเข้ามาขวางหน้า ขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ
โอ้โหครับ
จังหวะวางแข้งยังไม่โดนครับพราวฟ้าแค่ต่อยสบายๆเลยครับดูครับ
จังหวะแกเร่งน้ำมันหนักๆน่ากลัวนะ นี่สารคามครับไม่ธรรมดาครับพราวฟ้า
เป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเอาแล้วครับแม่พยายามจะกระโดดฟันศอกแต่เจอตัดล่างครับ พยายามจะสร้างจังหวะ Suaysangharn พยายามจะรอจังหวะแล้วโต้ด้วยหมัดขวาแล้วครับ แต่พราวฟ้าแกดูสเต็ปเท้าครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ Suaysangharn วางซ้ายแม่พยายามจะเกี่ยวพยายามจะตัดล่างแล้วเททิ้งครับ หมดยกครับ ดูจังหวะนะครับแม่โอ้โหนี่ครับตบหมัดแล้วฟันศอกขวานะครับ เฉียวไปนิดเดียวแล้วนี่ครับจังหวะต่อยขวาเตือนมาแล้วนะครับแล้วมีแม่แล้วหันมาโอ้โหเต็มกระโดงคางเลยครับ แล้วพยายามจะกระโดดปักศอกครับ Suaysangharn พยายามจะเอาคืนแต่นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างของพราวฟ้า
ผ่านไป2ยกกับหน้าตานี่เครียดเลยนะ Suaysangharn ยังมีเวลาครับ
แต่เรื่องหัวใจนี่ การันตีได้นะครับเราจากที่เรานั่งบรรยายอยู่ตรงนี้นะครับเอฟ
เห็นแกหลายๆครั้งใช่
ว่า Suaysangharn นี่เราเห็นมาหลายๆครั้งนี่ต้องบอกว่าหัวใจนั้นสอบผ่านครับ ก็ต้องดูแล้วว่าเกมจะออกมาอย่างไรครับ ยกที่3ครับ
แล้วมาดูอัน3เลยครับ
โอ้โหพยายามจะปักศอกขวาครับพราวฟ้าแต่วงในขวางเสียบ พยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งขวาเจอถีบ Suaysangharn ขยับมาพยายามจะโต้ด้วยขวาคืนเหมือนกันครับ Suaysangharn
โอ้เจอหมัดขวาครับ ถือว่าแก ครบเครื่องนะครับ
Suaysangharn เบียดเข้ามาพยายามจะทวงคืนแล้วครับขยับวางแข้งขวาวางแข้งขวา พราวฟ้าขวางหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายครับโอ้โหดูกับจังหวะเสียบของแก โอ้โหแล้วมี
แม่
spinning back fist ครับ
โอ้โห
แล้วดูครับจังหวะขวางหน้าหมุน ขวางได้หมุนได้แต่ยังตีไม่ได้ครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับ Prowfah Lek Muang Phet Gym วันนี้ต่อหนัก2 ปอนด์
โอ้พระเจ้าพ่อมวยเด็กแล้วครับ เล็กเมืองเพชร เจ้าพ่อมวยหญิงไม่ใช่ โอ้ดูครับจังหวะขวาง วันนี้พามา2คนนะครับคนแรกคือมาเฟีย
พลิกแพ้นะ
เพชรดองกี่ลูกศิษย์ของอาจารย์กุหลาบแสงจันทร์นะครับ แพ้แต่ก็ไม่เสียของ
โอ้โหแต่ว่านี่โดนในหน้าแหงนหน้าหงายครับ
จังหวะตัดล่างของพราวฟ้า ก็มีลูกถีบพยายามจะโต้ด้วยขวาคืนเหมือนกันครับสวยสังหาร กระแทกหมัดเย็บซ้ายพราวฟ้าเบียดมาวางซ้าย แล้วทิ้งด้วยหมัดครับแล้วดึงนิดเดียว
หมดยกที่3ครับ
ดูกับจังหวะก้าวเข้ามาแล้วฟันด้วยศอกขวาของพราวฟ้าแล้วจังหวะตวัดแข้งขวาสูงครับ แล้วดึงนิดเดียวครับ สวนด้วยหมัดคืน วงในนั้นมีลูกขวางหน้านะครับแล้วนี่ครับ spinning back fist นะครับโอ้โหแล้วก้าวเข้ามาพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับสวยสังหาร ทิ้งด้วยหมัด 1-2 เล่นงานบริเวณลำตัวและสลับใบหน้านะครับ จังหวะที่สวยสังหารจะคว้านี่แกต่อย overhead เข้ามาครับ
Overhead ครับ
ว่ากันต่อครับยกที่4นะครับพราวฟ้า Lek Muang Phet Gym ครับ ฝ่ายแดงนะครับ เจอกับสวยสังหารแน่จังหวะตัดล่างของพราวฟ้า นี่ครับแกมีบูมีบุญนะครับ
ครบเครื่องต้องบอกเป็นมวยครบเครื่องครับ คือแก ปิดเกมไม่ให้สวยสังหารได้เดินนะ แกชิงเดินก่อนครับ
ปกติแล้วสวยสังหารจะเป็นมวยเดินบูนะครับแต่วันนี้นี่ ทางพราวฟ้าแกชิงจังหวะครับ ชิงจังหวะเดินก่อน จังหวะประสานแข้ง ขยับโยกดึงดูครับจังหวะดึงแกดึงนิดเดียวนะครับ
แล้วก็ยกบังเก็บอาวุธไปเลยครับโอ้เลยศอกขวาครับมา
โอ้โห
โอ้โห แกเดินคู่เลยครับ
ดูจังหวะตบหมัดคู่ต่อสู้ดูครับแล้วมี เวลา Suaysangharn นี่เอาซ้ายวัดระยะนี่แกจะ ต่อย overhead เลยนะครับ
โอ้โชว์ฟอร์มแบบนี้ครับ น่ากลัวเหลือเกิน
น่าสนใจแล้วครับต้องบอกน่าสนใจ แล้วมวยในสังกัดของคุณเล็กเมืองเพชรนี่ยังมีอีกเยอะหลายคนนะครับ เกี่ยวได้ครับแล้ว พยายามจะเททิ้ง พยายามจะเร่งเกมแล้วครับ ทีมงานให้เร่งเกมครับ จังหวะเตะขวาต่อยขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวานี่ครับพอแกเร่งปั๊บนี่โอ้ย
โอ้โห ตัวอ่อนตัวงอเลยครับ
โอ้โห
นี่ผมนึกไปถึงน้องแนนเลยนะ
อ้าว
ไม่รู้นะผมบอกว่า
เอาละครับ
น้องแนนคือช่วงนี้โรยลงมาหน่อยครับ หมดยกครับหมดยก
มาดูครับจังหวะเร่ง ปักศอกขวานะครับตบ นิดนึงครับพยายามจะ ตบด้วยหมัดฮุกคืนแล้วนี่ครับจังหวะปักศอก แล้ววางแข้งขวาครับทิ้งด้วยหมัดขวา เนี่ย ชุดนี้แกเร่งครับตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยขวา ดูครับ แล้วมีจังหวะต่อยลำตัวนะครับนี่ครับโอ้โห ออกอาการตัวงอเลยครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับ
มา
ขยับ Suaysangharn ขยับเข้ามา
ดูว่าแกจะผ่อนเกมแล้วนะพราวฟ้าแต่มาจังหวะขวางเขาแกครับ
คือมวยไทยนี่มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มวยไทย5ยกเนี่ย มันมีเสน่ห์อยู่อย่างถ้าเกิดว่า4ยก
อืม
เกมปิดเรียบร้อย คือมวยบนเวทีนี้เขาจะรู้ด้วยตัวเองว่า
อ่า ใช่
แพ้ชนะ
อืม
แล้ว พอชนะแล้วก็ไม่อยากจะทำคู่ต่อสู้นะ
อ่า
คือไม่ใช่ว่า คืออาชีพเดียวกันน่ะ
อืม
มีหลายคนพูดให้ผมฟังนะ
อืม
พออาชีพเดียวกันทำไปก็คู่ต่อสู้เพื่อนเจ็บ
แต่ผมสมัยก่อนผมต่อยผมใช้ลูกนี้บ่อยนะพี่ยศนะ
อ่า
คือเข้าไปเตะหลังแล้วบอกน้องพี่ไม่อยากทำแล้ว
อืมใช่
<laughs> แล้วหากินลูกนี้มาบ่อย
แต่ถ้าตัวเองแพ้เนี่ยไปเตะหลังนี่ไม่ได้
อืม
บอกไม่อยากทำ
คือบางทีเกมยังคู่ขี้เลย
เอาอย่างกูขี้
แล้วน้อง
อันนี้
ก็จะยอมจิตวิทยา
นี่ก็เรียกเอาเปรียบคู่ต่อสู้ไม่ใช่จิตวิทยา
อ่า
ใช้เหลี่ยมก็เรียกใช้เหลี่ยม
เกมยังคู่ขี้ผมไปถึงตบหลังบอกน้องพี่ไม่อยากทำแล้วนะ
เออ เออ
แล้วก็น้องก็ยอม
ก็เรียก ใช้เหลี่ยมก็เรียกใช้เหลี่ยมอย่างนี้ เออ เหลี่ยมไม่ได้นะเหลี่ยมบนเวทีได้
<laughs> ทำไปได้ครับ
นี่ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเราฝากรายการวันอาทิตย์
ใช่วันอาทิตย์นะครับ
ป่าตองคอมแบทลีกครับ
เจอกับเราอีก2คนนะครับ
อ่า
ที่ช่อง Petchnumnoi Official เนี่ยครับบนเวทีนั้นเกมปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
นี่ครับมวยไทยครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ต้องชื่นชมหัวใจนะครับ ดูพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่เลยครับ แต่ฝ่าฟ้านั้นป้องกันตัวครับ นานๆก็โต้ เกี่ยวได้พยายามจะโต้คืนแล้วครับแล้วก้าวเข้ามา ปักด้วยศอกขวานะครับ
อืม
หลวมไม่ได้ครับ
น่ากลัวนะจังหวะศอกขวาของแกครับ Ladies and gentlemen, after five round in section, and the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and วุฒิพัฒน์ชุมขุน give the same score, give the winner 49 and lose 47. The winner by unanimous decision, or the winner Red Corner.